ไม่ พวกเราไม่ทำให้หน้าจอของคุณเลอะเทอะเหมือนลูกแตงโมระเบิดหรอกนะ เราเพิ่งกลับมาพร้อมกับ EP ใหม่ และเป็น EP ที่สนุกสุด crazy มาก มาพบกับทีมนักแสดงของเราเลยดีมาก เฮ้ยสาวๆ พวกเธอกำลังดูอะไรกันอยู่อะฮะ เอมมี่ เธอกินอมยิ้มมะอ่ะกินสิกิน ว้าว สตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย แทบรอไม่ไหวแล้ว อร่อยฝุดๆเลย ไม่ได้กินแบบนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย อะไรกันเนี่ย นี่เป็นลูกอมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย ลองชิมกัน เฮ้ยสาวๆ อย่าแย่งกันสิ ยังมีอมยิ้มเหลือให้กินตั้งเยอะ อะไรของแม่สองคนนี้เนี่ย บูม ในเมื่อทั้งสองคนมีปัญหากัน และแย่งกันแบบนี้ จูลี่จะให้บทเรียนแก่พวกเธอเอง เย้ยยังไม่หมดแค่นี้ ได้เวลาทำ challenge สีชมพูและสีเขียว จงพาอันธพาลสองคนนี้ไปยังห้องสีสันกันเลย มาเริ่มเกมกันได้ เย้เย้ hooray วันนี้มีอะไรให้เราบ้างนะโอ้ว้าวน่ากินอะกำลังหิวน้ำพอดีเลย งั้นดื่มเลยแล้วกันนะ ปิ๊ง เดี๋ยวนะ ผมของเธอ ว้าว เป็นสีชมพู ว้าว นี่จะต้องเป็นเวทมนต์แน่ๆ เอมี่ เธอลองบ้างสิ ได้ ยังไม่มีอะไรเหรอ แต่ว่าเธอกินไปหมดขวดเลยนะเธอฉันว่า เธอโอเคไหมเนี่ย โอ้ไม่ เธอคือฮักอะ เธอแข็งแรงแต่ว่าลมหายใจนั้นรุนแรงกว่า หรือว่ามีใครทุบหน้าต่างหรือเปล่า ฉันอยากกินขนม จิบนี่สิ เฮ้เราได้เอมี่กลับมาแล้วโอ้ยขอบคุณพระเจ้า น่ากลัวจริงๆเลยนะเอมส์ Okie dokie เธอก่อนสิ ได้เลย โอ้ my gosh เค้กเยลลี่ น่ากินมาก เอมี่เธอได้อะไร เย้ เอมี่ก็เหมือนกันน่ะ ว้าว จะมีสกิตเติลสีของเราอยู่ในนั้นนะ มาแข่งกัน โอ้เธอพูดถูก ฮะ เทรซี่ มีมารยาทหน่อยได้ไหมอะไรจะลงทุนลงแรงขนาดนั้นน่ะ เทรซี่ หยุด เทรซี่ หยุดก่อน มันหยุดไม่ได้เลยเอมี่ ใกล้จะได้แล้ว ดีนะที่ฉันมีอุปกรณ์มา ด็อกเตอร์พิงค์มาแล้วจ้าไหนดูซิว่าวันนี้คนไข้ของเราเป็นอะไรอ่ะ อ๋อฮะ หายใจลึกๆเข้าไว้คุณเยลลี่ หายใจออก ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วมีดผ่าตัด แหนบ เอมมี่กำลังผ่าตัดให้คนไข้ของเธออยู่แหมเธอนี่มีขั้นตอนเทคนิคเยอะจริงๆอะ ครีมคีบ โอเคเกือบจะเสร็จแล้วใกล้แล้ว เอาออกมาได้สักที ว้าวคุณหมอพิงกี้คุณเก่งสุดๆอะ ฉันชนะแล้วจะกินแล้วนะ อร่อย ตัดภาพเหมือนที่เท ให้ตายสิเทรซี่ อะไรจะเลอะเทอะขนาดนั้นเยอะ งั้นฉันจะกินให้ฟันโผล่ไปเลย เธอหายใจไหนๆกันล่ะเนี่ยโอ้โอ้เธอทำได้จริงๆอ่ะกินได้เลย เย้เจ๋งมากเลยที <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Skittle Central เฮ้เอมี่สวัสดีเทรซี่ มาเปิดกันเถอะ เซอร์ไพรส์เราได้ Skittles เอมี่ดูนี่ ว้าวเธอสนุกกับการกินเกินไปแล้วนะโอ้โห อร่อยจัง แล้วฉันได้อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เอาจริงดิล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ยฮะแบบนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเธอเห็นสิ่งที่ฉันเห็นหรือเปล่าอ่ะ เหมือนว่ามัน ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันมองไม่เห็นว่าเอมมี่นั่งอยู่ตรงไหนเลยด้วยซ้ำอ่ะฮัลโหลเอมมี่เธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอมมี่ อ๋ออยู่นั่นเองงั้นมาลองชิมมะกินให้อร่อยนะ มันหนักมากว้าวไม่ โอ้ เจ็บไหมนะ อุ๊ยพวกเธอเอาอีกแล้วนะเอานี่ ขอบใจ โอเคกลับมาที่ขนมของเรา งำขอให้อร่อยนะสาวๆอย่าให้ฟันหลุดเข้าไปในนั้นเชียวนะถ้าไม่มีฟันเธอคงกินไม่หมดแน่ๆ <laughs> High five งั้นเรามา1 2 3โว้สีชมพูแล้วก็สีเขียว กลมกลมน่ากินจังอะจริงนะสาวๆเอ๊ะทำไมเหมือนมัชเมลโล่มันเท่าเดิมอะ ฉันว่าฉันกินเข้าไปเยอะแล้วนะแต่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ของฉันก็เหมือนกันนะเอมสงสัยพวกเราสองคนต้องอ้วนเพราะมัชเมลโล่จานนี้แน่ๆฉันไม่อยากอ้วนนะฉันคิดออกแล้วเราจะใช้มัชเมลโล่จานนี้มาทำทรงผมใหม่กันดีกว่าโว้วแบบนี้เลย เจ๋งสุดๆไหนฉันลองบ้าง เอามัชเมลโล่มาม้วนแบบนี้ใช่ไหม และแล้วมัชเมลโล่ก็ค่อยๆหายไป ละละเห็นไหม มาร์ชเมลโล่ของฉันหายไปแล้วเหมือนกันน่ะดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้มาดูไคลแม็กซ์ของเรากันดีกว่าอู้ว้าว ดูทรงผมใหม่ของฉันสิเพื่อน ว้าวเอ้ย ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วนะ งั้นปล่อยเลย โอ้หวัดดีนะหัวบล็อกเคอรี่ <laughs> ฉันไม่คิดว่าผมเธอน่ะควรม้วนแบบนั้นนะ ผมของฉันนะ เรามีเครื่องหนีบไหมอะทุกคน ว้าววันนี้เรามีอะไรกันนะ หอมจังเลย งั้นขอชิมก่อนละกันอร่อย มาลองสีชมพูกันบ้างสิ ใครจะไปคิดว่าพิซซ่าสีผิดธรรมชาติจะอร่อยขนาดนี้ ทำไมเธอได้สีชมพูอ่ะเอ้าแล้วทำไมเธอได้สีเขียวล่ะ โอเค สลับกันสิ สาวๆจำได้ไหมว่าพวกเธอมาที่นี่ตั้งแต่แรกเพราะอะไรอ่ะก็มันคือสีของฉันเนี่ยนะ ว้าวระวัง เอมี่มาม่าเมียหมุนเลยครับ โอเคคุณพิซซ่า คือให้หมุนเจ้านี่ใช่ไหมแล้วมันจะเป็นยังไงหรอ ฉันหมุนบ้าง โอเค น้ำเงินสำหรับเอมี่ และเหลืองสำหรับเท เฮ้ย ฉันไม่ได้บอกว่าจะให้พวกเธอกินมันนี่นะ <laughs> นายพิซซ่า ใจร้ายที่สุดเลย เอาคืนไปเลยนะ นี่นะ อย่าให้ฉันเจออีกนะ โอเค มาเปิดกันเลย หมากฝรั่งเนอกินจุง งั้นแกะเลย โอ้กลิ่นหอม จะกินเลยแล้วกันนะ ว้าว เป็นหมากฝรั่งที่กลิ่นหอมสดชื่นอ่ะเปิดสิเทร yes ว้าว เทรซี่ก็ได้เหมือนกันน่ะงั้นรออะไรล่ะ โอ้ so good ฉันจะกินให้หมดเลยเหรออะไรอ่ะ เธอทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ รสมะนาวหอมสดชื่นอ่ะ ฉันชอบสุดๆ โอเค งั้นเรามาเล่นสนุกๆกันดีกว่า งมงมงม อันกระจิ๋วเดียว นี่ดูของฉันซะก่อน โอ้คุณพระนั่นมันใหญ่กว่า3 เท่า 3 เท่าของหัวเธอเลยด้วยซ้ำอ่ะ เธอกำลังลอยขึ้นไปแล้ว หยุดเป่าสิ หยุดเป่าเร็วทำอะไรสักอย่างเร็วเข้า งั้นระวังนะ เธอโอเค และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือท่าขว้างแคคตัสของเธอสุดยอด เรามาสลับกันมะได้สลับเลย เตรียมพร้อมเปิดดูขนมกล่องนี้สิ ของเทรซี่ด้วย โอ้ว้าว งั้นเรามาทำสิ่งนี้กัน อะไรอ่ะทำไมฮะได้ไง โอ๊ย งั้นเราจะทำยังไงดีเธอลองดูสิ ทำไมเป็นงี้มันต้องมีวิธีอื่นสิ คิดออกแล้ว เทขนมลงโต๊ะเลยเพื่อนเราจะเปลี่ยนสีขนมกัน แต่สีมันยังไม่ใช่เวทมนต์ว้าว ขนมเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว ว้าวสีเขียวโอ้พิงกี้พิงกี้ นี่พวกเธอทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ วู้มันได้ผลนะ เธอเห็นแสงนั่นไหม ว้าวแสบตาสุดๆเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆลมก็แรงนี่ทุกคนว้าว พวกเรากลับมาเป็นปกติแล้ว นี่หมายความว่าโถ่เว้ย น่าเสียดายจริงๆฉันเริ่มชอบสีชมพูกับสีเขียวแล้วเชียว Ladies and gentlemen คุณรู้ไหมว่านี่คือช่วงเวลาสำหรับอะไร เบื้องหลังสุดท้ายยังไงล่ะ แล้วถ้าคุณเลือกได้จะเลือกสีชมพูหรือสีเขียวกันล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามซายโยนารา <laughs>